วัตถุประสงค์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้ทรงบัญญัติพระวินัยเนี่ย เพราะอีหยังโยมพ่อโยมแม่ มันเป็นหยังจังค่อยทรงบัญญัติขึ้น ให้กับพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร หนึ่ง เพื่อรองรับความตั้งอยู่ดีของพระสงฆ์ เพื่อความรองรับเพื่อรองรับความตั้งอยู่ดีของหมู่สงฆ์ ทั้งหลาย สองเพื่อ ข่มบุคคลผู้ เกื้อยาก สามเพื่อความสุขสำราญแห่งหมู่สงฆ์ สี่เพื่อความสุขสำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก ห้าเพื่อป้องกันอาสวะกิเลสอันที่บังเกิดในปัจจุบัน หก เพื่อป้องกันอาสวะกิเลสอันที่บังเกิดในอนาคต เจ็ด เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังบ่เลื่อมใส ให้เกิดขึ้น แปดเพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว เก้า เพื่อความดำรงมั่นแห่งพระสัทธรรม สิบ เพื่ออนุเคราะห์พระวินัยเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญวัฒนาสถาพรสืบต่อไป นี่คือพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสไว้และทรงห้ามไว้ ในพระวินัยที่ภิกษุ ห้ามเสพเมถุน นี่คืออนาคาริยวินัย ที่กล่าวมาทั้งหมดคืออนาคาริยวินัยคือวินัยของพระภิกษุสามเณร หรือนักบวชทั่วไป ต่อมาอาคาริยวินัย วินัยสำหรับไผ่อาคาอาคา อาคาริยวินัยเนี่ยวินัยของคฤหัสถ์โยมพ่อโยมแม่สำหรับคฤหัสถ์ญาติโยมผู้ครองเรือน ครองบ้าน ที่สำคัญคือศีลห้านะ มาเข้าใจเรื่องศีลกันก่อนที่สำคัญก็คือศีลห้าผู้ครองเรือนนะ ที่สำคัญคือศีลห้าเด้ ผู้ครองเรือน ศีลคืออะไร ศีลคือหยัง เนี่ยไปถามโยมพ่อโยมแม่ว่าศีลคือหยัง ศีลแปลว่าปกติเด้อ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ศีลแปลว่าปกติ เป็นวินัยทางธรรมเบื้องต้นของคนเป็นเครื่องจำแนก คนออกจากสัตว์ จำแนกแจกจ่ายออกจากสัตว์จำแนกออกบ่ให้ร่วมกัน นะครับ เป็นเครื่องจำแนกคนออกจากสัตว์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องมีลักษณะปกติของมัน เช่นปกติของม้าต้องยืนบ่มีการนอนเห็นปะ เคยเห็นม้านอนปะ ม้ายืนทั้งมื้อทั้งคืนทั้งวัน มันนอนมันยืนนอนมันนอนยืน ปกติของม้าต้องยืนเด้บ่มีการนอน ถ้ามานอนก็เป็น เป็นอันว่าเนี่ยเอ๊ะม้าตัวนี้ผิดปกติ แสดงว่าม้าป่วย เพราะม้าบ่มีการป่วย ยืนอย่างเดียว แล่นอย่างเดียว คันม้าตัวใดนอนแสดงว่าม้าตัวนั้นป่วย ฤดูฝนตามปกติที่ต้องมีฝน ถ้าฤดูฝนกลับแล้งฝนบ่ตกแสดงว่าผิดปกติ ดินฟ้าอากาศผิดปกติ ง่ายๆเลย เห็นปะ อีหยังคือปกติของคน คนที่มีความปกตินี่อีหยังคือความปกติของคน อะไรคือปกติของคน ปกติของคนที่สำคัญมีอยู่ห้าประการโยม คำว่าปกติของคนมีอยู่มีที่สำคัญนะ เอาที่สำคัญก่อนที่สำคัญนี่มีอยู่ห้าประการ คือหนึ่ง ปกติของคนจะต้องไม่ฆ่าอืม นะหนึ่ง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  ปกติของคนที่บ่มีการฆ่า ที่ต้องบ่ฆ่า จะต้องไม่ฆ่าถ้าวันไหนมีการฆ่าวันนั้นก็ ผิดผิดปกติ เห็นปะ ขออภัยโยม ขออภัยนะตากฝนวันนี้ฝนตกก็เป็นหวัดนิดนึงนะ เนี่ยจำไว้นะ ปกติของคนเนี่ยคืออะไรก็คือวันไหนที่ไม่มีการฆ่า แสดงว่าวันนั้นเป็นวันปกติแต่ถ้าวันไหนมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเกิดขึ้น วันนั้น ไม่ใช่วันปกติ เป็นวันเป็นวันผิดปกติ เป็นวันผิดปกติของคน แต่ไปเข้าข่ายปกติของสัตว์เด้ มันไปเข้าข่ายของของสัตว์ ปกติของสัตว์เนี่ยเช่นเสือหมีสุนัข เป็นต้น ซึ่งฆ่ากันเป็นทำลายกันเป็นปกติฉะนั้น เพื่อรักษาปกติของคนไว้ศีลข้อที่หนึ่ง จึงเกิดขึ้นมาว่า คนจะต้องบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เห็นปะมันก็คือสัตว์สาราสิ่งเนี่ยสัตว์สาราสิ่งอยู่ใน ดงอยู่ในนั้นมันฆ่ากันเด้ มันมันเป็นปกติของของสัตว์โลกมันมาล่ะโยมพ่อโยมแม่แต่ว่าคัน คนเฮาไปฆ่าสัตว์เนี่ย มันก็ผิดปกติของคน